วันนี้ก็มาแบ่งปันเหมือนเดิม ขอตั้งชื่อเรื่องว่า สัญชาตญาณบันดาลใจ ประมาณนี้นะครับ ก็ เขาเรียกว่าแรง ที่พูดเรื่องสัญชาตญาณเนี่ยอาจจะเกิดเพียงแค่ ไปวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีพื้นที่ไม่เรียบ มันจะมีพื้นที่แบบว่าเอาไว้กันรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วมันนูนขึ้นมา แล้วเราก็ไปสะดุดเข้า ระหว่างข้างๆตรงราวเล็กๆเนี่ยมันก็จะมีราวกันตก พอผมสะดุดปุ๊บมือก็จะคว้าราวกันตกฟึบแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ อันนี้เป็นวันที่สอง เอ่ออันนี้เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งในการมาพูดเรื่องนี้ เมื่อวานก็เป็นครั้งแรก วิ่งรูทเดียวกันแต่วิ่งวนก็คือขาไปกับขากลับ ก็สะดุดทั้งสองวัน แล้ว คือบอกนิดนึงก็คือรูทที่ไปวิ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นรูทข้างคลอง ซึ่งมันจะเป็นซอยเล็กๆ ซึ่งวิ่งเลียบไปข้างคลอง ทางมันก็จะเล็กก็จะมีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่าน และตรงที่วิ่งผ่านนั้นนะเขาก็จะทำเป็นแบบว่าลูกกระตึ้งไว้กันมอเตอร์ไซค์วิ่งเร็วอะไรประมาณนั้น คือจริงๆก็พยายามจะ ระวังอยู่ตลอดแล้วนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังสะดุด แต่มันแปลกตรงที่สะดุดถึงสองวัน แล้วก็ไม่ล้มหัวฟาด มือแขนก็ทำเป็นลักษณะเดิมเลย คือสะดุดปึกแรงเลย แล้วก็เอียงไปข้างหน้า แล้วก็มือก็คว้าด้านซ้าย หรือด้านขวาซึ่งเป็นราวกันตก แล้วก็ลุกขึ้นมาได้ คราวนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า อุ๊ย อันนี้เนี่ยเราไม่ได้ฝึกซ้อมมาเลยนะฮะ มันเป็นเพียงสัญชาตญาณที่การเอาตัวรอดของเราล้วนๆเลยว่าร่างกายเราหรือ ธรรมชาติเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยเราล้ม ด้วยความที่ body เราหรือสมองสั่งการอะไรก็แล้วแต่เพื่อป้องกันการอันตรายที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้ผมไม่ล้มได้ถึงสองครั้ง ก็ยอมรับว่าอันเนี้ยทึ่งร่างกายตัวเอง คนนี้ระหว่างเดียวกันที่คิดเรื่องนี้อยู่เนี่ยวันเนี้ย ล้มเป็นครั้งที่สอง แล้วก็คิดเรื่องนี้แล้วก็มาคิดว่าระหว่างเนี้ยผมก็มีการตัดสินใจอะไร สักอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างที่เอ๊ะยังไงดีจะตรงจะขวาจะซ้ายจะขวาจะซ้ายจะตรงจะขวาจะซ้ายดี หรือทำเพื่อตัวเองดี หรือทำเพื่อคนอื่นดี อะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนั้นผมก็เลยเข้าใจว่าไอ้วิธีคิดแบบนั้นน่ะมันเป็นวิธีคิดแบบ ใช้ จะบอกว่าแรงบันดาลใจใช้ทักษะใช้ประสบการณ์ส่วนตัวอะไรที่สะสมมาตึกตองว่าวิธีไหนคือวิธีที่ถูกต้องที่สุด วิธีไหนหรืออะไรคือดีที่สุดสำหรับเราหรือสำหรับคนใกล้ชิดหรือสำหรับสังคม พูดง่ายๆว่าบางทีการตัดสินใจบางอย่างมันเป็นวิธีคิด ตึกตองตรรกะตามประสบการณ์ที่เรามีมา หรือตามสิ่งที่เราเชื่อ ณตอนนั้นหรือเป็นความรู้เก่า แต่มันจะแตกต่างกับประสบเอ่อขอโทษจะแตกต่างกับสัญชาตญาณที่มันไม่ได้ใช้ความคิด หรือมันจะใช้ความคิดแล้วผมจับมันไม่ได้ด้วยความที่มันเร็วมาก อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ อย่างที่ยกตัวอย่างเรื่องการล้ม ผมแทบไม่ได้คิดเลย คือมันเกิดอุบัติเหตุปุ๊บแล้วร่างกายเราก็ปุ๊บปุ๊บ หรือผมคิดว่าเหมือนตอนขับรถก็เหมือนกัน ตอนขี่มอเตอร์ไซค์เร็วๆมากๆ ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ แต่ที่มีเอ่อเร็วๆมากๆก็คือมี สุนัขตัดหน้าก็ดี หรือมีคนวิ่งตัดหน้าก็ดีเราเบรกแล้วเบรกเนี่ยแล้วรถมันก็อาจจะมีปัดบ้างมอเตอร์ไซค์หลังมันปัด ซึ่งไอ้แบบนั้นน่ะเราไม่เคยฝึกฝนมาก่อน แต่เราสามารถที่จะมีอย่าเรียกว่ามีทักษะ มีสัญชาตญาณที่จะป้องกันตัวเอง ทำให้มันรอดพ้นมาได้ คือคิดว่าหลายอย่างเนี่ยการใช้สัญชาตญาณเนี่ยในการตัดสินใจก็ดี หรือในการปฏิบัติก็ดี มันก็มีข้อดีเหมือนกัน แต่ปัญหามันคือเราอาจจะหยิบมันออกมาใช้ไม่ได้ ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าบางครั้งเราต้องเชื่อในธรรมชาติ เชื่อในสัญชาตญาณว่าบางครั้งเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ต่อให้เราคิดแผนไว้ดีที่สุดแล้ว ไว้ทุกอย่างแล้ว แต่ถ้ามันเกิดอะไรมาในสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ย เราอย่าไปโทษใครอย่าไปโทษตัวเอง หรือบอกว่าเฮ้ยเราคาดไม่ถึง มันเป็นไปได้เสมอ แต่เราต้องเชื่อ กับธรรมชาติจงเชื่อกับตัวเราว่ามันสามารถจะผ่านจุดนั้นมาได้ ก็คือสัญชาตญาณสัญชาตญาณเราเนี่ยจะบันดาลใจแก้ปัญหาณจุดนั้นได้ เชื่อว่าถ้าเราเชื่อมั่นอย่างเงี้ยอะไรมันก็จะง่ายขึ้น แล้วก็เราก็จะไม่ซีเรียสหรือเครียดเกินไปนะอะไรก็แล้วแต่บางทีทำแล้วมันไม่ได้อย่างใจทำไม่ได้ตามแผน บางทีเราก็ต้องเชื่อสัญชาตญาณบ้างว่าโอเค เดี๋ยวมันก็จะไหลไปได้เอง แล้วก็พูดเหมือนเดิมอีกสักครั้งว่าอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วดีเสมอ ถ้าเรายังมีลมหายใจขอให้คิดอย่างนี้กัน ผมก็จะพยายามคิดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ชีวิตมันเดินไปได้อย่าง ราบรื่นนะครับ โอเค ให้กำลังใจทุกคนครับ